สวัสดีค่ะ อันนี้มาเล่าต่อจากเมื่อกี้นะคะ เป็นคลิปต่อกัน พอดีเมื่อกี้มีเสียงดังรบกวนนิดหน่อยก็เลยหยุดชั่วคราว อ่า ทีนี้เล่าให้ฟังถึงตอนที่ว่าเริ่มเริ่มเห็น มันที่มันหลงฤทธิ์ไปอะค่ะ หลงไปเห็นว่าตัวเองเห็นสิ่งนั้นสิ่งนี้เห็น เห็นกรรมของคนอื่น คือเรื่องของคนอื่นทั้งหมดนะคะ ไม่ใช่เรื่องของตัวเอง มันเหมือนกับว่าสมัยก่อนอะตัววิเองอะทุกทุกเรื่องทำมาหากินทุกเรื่อง พอสิ่งเหล่านี้มันหมดไปแล้วอะมันคงลืมตัวมั้งคะ <laughs> มันอยากจะช่วยคนอื่นให้เขาเขาดีแบบเรา อยากจะบอกคนอื่นว่ามาปฏิบัติธรรมสิ เพราะว่าตอนนั้นอะรู้แล้วเชื่อแล้วว่าปัจจุบันขณะนี้แหละคือนิพพาน ทำยังไงวิตอนนั้นมีความรู้สึกว่าแค่ตรงนี้แหละสะสมไปเมื่อไหร่เนี่ยมันถึงเองมันก็ถึงตอนนั้นนะคะ คิดคิดแค่นี้ คิดว่ามันเป็นเช่นนั้น เพราะว่าพอมันมากระทบที่ใจก็รู้ที่ใจ กระทบที่กายก็รู้ที่กายก็แค่นั้นเอง เพียงแค่มีปัจจุบันขณะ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  ไม่ได้ยึดติดกับสิ่งใดสิ่งหนึ่งเลย ทีเนี้ย ตัววิเองก็เลยมีความรู้สึกว่าเออการเป็นหมอดูนี่มันดีนะนะว่าไป ว่าเราจะได้บอกคนอื่นก็ได้ว่าเออมาทำสิ่งนี้มาปฏิบัติธรรม นี่แหละเขาเรียกว่ามีหลุดพ้นจากความทุกข์ทั้งหลายทั้งปวงได้จริงๆ แค่ปัจจุบันขณะเนี้ยใช้ชีวิตอยู่แค่ตรงเนี้ย อันนี้แหละคือทางหลุดพ้น บอกคนอื่นนะ แต่ตอนนั้นอ่ะมันมีความสังเวชใจว่าเฮ้ย ตัวเองก็ยังไปไม่ถึง ตัวเราเองน่ะยังทำที่สุดไม่ได้เลย แล้วเรามานั่งเล่านั่งพูดอย่างนี้ได้ยังไง เราจะเวลาคนเขาถามกันเนี่ย เพราะตอนนั้นก็ตั้งตัวเป็นอาจารย์แล้วแหละ เพราะว่าเป็นหมอดูใครๆเขาก็เรียกอาจารย์วินะคะแต่อาชีพนวดนี้ก็ยังไม่ทิ้งนะคะ กลางคืนก็ทำงานหนักมาก มันมันแรงเขาเรียกอะไรนะ อยากตอนนั้นมีความรู้สึกว่าโอ้โหอยากเปิดที่ปฏิบัติธรรม อยากเอ่อเนี่ยตรงนี้แหละรู้แล้วล่ะว่าตรงนี้แหละ คือหนทางแห่งการหลุดพ้นก็คือปฏิบัติธรรม แล้วก็บอกคนอื่นดีนะ ไม่ได้พาเขาหลงทางไปที่อื่น สอนให้เขาปฏิบัติธรรม เพราะว่าให้เขาทำอย่างที่เราทำมานะคะ ให้กลับมาดูที่กาย ให้กลับมาดูที่ใจ บอกเขาแค่นี้แต่เมื่อก่อนอะวิรู้แล้วว่าการเดินจงกรมการนั่งสมาธิอะมันเป็นฐานฐานที่ทำให้เรารู้จักว่าสมาธิเป็นยังไงสติเป็นยังไง แล้วถึงเวลามันไม่ได้เกี่ยวกับท่าว่าเราต้องต้องนั่งท่าไหนเราต้องต้องเดินท่าไหนเพียงแต่ว่าเรารู้ว่าไอ้สิ่งเหล่านั้นอะเขาให้เราดูอะไรให้มาดูฐานกายให้มาดูอาการของกายให้มาดูอาการเคลื่อนของจิตแค่นั้นเองจับประเด็นเหล่านั้นได้ทิ้งทั้งหมดเลยไม่ได้นั่งสมาธิไม่ได้ ไม่ได้ปไม่ได้ไปปฏิบัติธรรม ไม่กล้าไปวัดอีกเลยหลังจากที่สึกมา เป็นระยะเวลานับรวมวันนี้น่าจะสิบกว่าปีแล้วค่ะไม่ได้ไปเลยนะคะแต่การทำบุญของวิยังทำเหมือนเดิมค่ะยังทำยังโอนทำบุญและเป็นคนที่บ้าบุญมากเป็นคนที่บ้าบุญนะคะยิ่งสมัยก่อนเราอยากทำบุญไงคะเราอยากทำบุญแต่เราไม่มีเงินทำเรานั่งมองคนอื่นเขาทำบุญกันอะ อิจฉาเขานะว่าเขามีตังค์ทำบุญพอตัวเองพอมีตังค์บ้างเนี่ยเชื่อไหมคะทำงานเนี่ย ทำแต่บุญใครบอกบุญห้าหมื่นสามหมื่นสองหมื่น เอาเถอะ บอกเท่าไหร่วิทำเท่านั้นนะคะวิไม่เคยเกี่ยงงอนแล้วก็ไม่ได้ไปบอกบุญกับใครด้วยนะคะคือแบบ บอกบ้างเหมือนกันอย่างอย่างอย่างลูกดวงมาดูดวงก็จะแนะนำให้เขา และก็จะสอนทุกคนว่าจงเชื่อผลของการกระทำกรรมเนี่ยคือผลของการกระทำ ใครมันเหมือนกระจกอะค่ะกระจกสะท้อนส่องมาว่า เราทำอะไรไว้เราจะได้ผลเช่นนั้น ให้เรายอมกรรมน่ะคือยอมรับผลของการกระทำนั่นแหละเขาเรียกว่าอโหสิกรรมวิจะเชื่อมั่นเหล่านี้สิ่งเหล่านี้มาตลอดแล้ววิก็จะสอนคนที่มาดูดวงกับวิแล้วก็คนที่มานวดกับวิที่เป็นคนไทยวิก็จะบอกเขาอย่างนี้แหละเขาก็จะมาเล่าเรื่องความทุกข์ เป็นหมอนวดกับเป็นหมอดูนี่มันรับทุกข์แต่ของคนอื่นนะคะหมอนวดก็รับทุกข์ทางกายอุ้ยมีแต่คนป่วยมาหาคนดีๆเนี่ยเวลาเขาสุขภาพดีก็หนุนเขาไปนวดกันในเมืองไปหาสาวๆนวดกัน พอมีปัญหามาเขาไปทำแบบนวดเส้นพลิกบ้างอะไรบ้างมาหาเราละ มันเห็นทุกทางกายอย่างจากลูกค้ามันเห็นของตัวเองมาแล้วแล้วก็เอาจากการเห็นของตัวเองอะมาช่วยรักษาคนอื่นนะคะพอรักษาคนอื่นได้พอมาเป็นหมอดูมันเจอทุกทางใจอะ เชื่อไหมว่าคนที่มาดูกับวิอะบางคนรวยเป็นร้อยล้านเลยนะคะ ทุกทุกเพราะมี ทุกเพราะลูกหลานทุกเพราะบริวาร มันเป็นอะไรที่ทำให้วิได้สังเวชใจมากแล้วสิ่งที่สังเวชใจที่สุดก็คือมันมีครอบครัวอยู่ครอบครัวหนึ่งที่เขา แม่เขาเสียชีวิตแล้วเขาเขามีปัญหากันตอนที่แม่เขาตายเขาก็มาหาเรา อันนั้นแหละค่ะเป็นสิ่งที่วิสังเวชใจมากวิก็เลยเลิกคิดว่าโอ้ เราไปเอาทุกข์ของเขามาทำไมเนี่ย ชีวิตเรามันมีอะไรที่ต้องทุกข์แบบนี้ มันต้องจริงๆแล้ววิไม่ได้ไม่ได้มีความทุกข์อะไรแล้วนะคะตอนนั้นนะวิรู้สึกว่าเงินก็มีเงินส่งส่งให้ลูกใช้จะไปกินจะไปเที่ยวเที่ยวรอบโลกเลยค่ะจะได้ไปไหนก็ได้ไปจะได้ กินอะไรก็ได้กิน คืองานเนี่ยไม่ต้องทำก็ได้นะคะสามีก็ไม่ได้อยากให้ทำแต่ตอนนั้นอะอยากทำเพราะอยากมีเพราะอะไรรู้ไหมคะอยากไปซื้อที่ดินแล้วสร้างที่ปฏิบัติธรรมดูสิใจมันยิ่งใหญ่เพราะว่าเชื่อแล้วว่าตรงเนี้ย เรามาเนี่ยตรงเนี้ยตรงเนี้ยตรงที่เราเดินเนี่ย มันมันมันคือใช่ตรงเนี้ย มันใช่ตรงที่ว่ามันดับทุกข์ได้ ธรรมะของพระพุทธเจ้าดับทุกข์ได้เราเปิดที่ตรงเนี้ย ทำเพื่อให้ให้คนมามามา ไม่ทุกข์อย่างที่เราเป็นอะ เมื่อก่อนอดีตเราทุกข์มากปัจจุบันเนี่ยเราไม่ทุกข์เพราะอะไรเรามีสติ อยู่แค่ปัจจุบันขณะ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 ทำยังไงได้เนาะก็เลยคิดอยากจะทำที่ปฏิบัติธรรมนั่นแหละที่ไปที่มาของโหมบ้าการทำงาน ทีนี้มันมันถึงจุดจุดหนึ่งก่อนที่จะ บรรลุธรรมอะค่ะ ที่ว่าสังเวชใจเรื่องเรื่องการปฏิบัติธรรมเนี่ยว่าอ่ะเรื่องการดูดวงค่ะมันเห็นทุกข์ของชาวบ้านทีนี้มันสลัด มันทิ้งว่า อ้าว ถ้าเราอยากเป็นครูบาอาจารย์ถ้าเราอยากเป็นผู้ปฏิบัติอ่าอยากไปสอนธรรมะคนอื่นเนี่ยตัวเราต้องถึงก่อน ถ้าเราไม่ถึงมีคนมาถามแล้วเนี่ย เราจะบอกไม่ได้เลยเราจะเล่าให้เขาฟังไม่ได้เราไม่ใช่ผู้รู้ที่แท้จริง วิก็เลยทิ้ง แล้วก็หยุดประกาศหยุดดูดวงโดยเด็ดขาดไม่ดูละ แต่ก็ยังมีนะคนที่แบบมาทำให้เราใจอ่อนและแอบดูให้อะไรเงี้ยก็มี ทีเนี้ยที่มันทิ้งหมอดูได้เต็มตัวเลยก็คือมันมีช่วงหนึ่งที่เนี่ยวิก็เจริญสติเนี่ยค่ะวิไม่ได้นั่งสมาธินะคะการที่วิจะบรรลุธรรมเนี่ยวิไม่ได้นั่งสมาธินะไม่ได้ท่านั่งสมาธิ วิก็ใช้ชีวิตปกติธรรมดาปัจจุบันเนี่ยค่ะแต่ว่ารู้เนื้อรู้ตัวใช้ความรู้สึกอาการของกายยึดอาการของกายเป็นหลักยึดอาการของจิตเป็นหลักอันนี้คือตัวยึดที่ว่ายึดแทนคำบริกรรมคือกลับมารู้ตัวกลับมารู้อาการของกายกลับมารู้อาการของใจ ดูอย่างเงี้ยค่ะเพียรที่จะดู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 และยิ่งดูเข้มข้นขึ้นและแนบชิดมากขึ้นจนกระทั่ง ทีเนี้ย เวลานอนอะ เวลานอนอะนอนนอนดูอาการกระทบตรงนั้นตรงนั้นตรงนี้ตรงนี้ตรงนั้นเห็นยุบพองก็ดูยุบพองไม่เห็นอะไรก็ดูอาการเฉยๆค่ะ ทีนี้วันหนึ่ง มัน ตัวมันหายทั้งตัวเลยมันหายก็อยู่ก็ที่มันหายนะคะไม่รู้จะทำไงมันไม่เห็นก็รับแค่ความรู้สึกที่มันมีหลับตาเนี่ยไม่เห็นอะไรเลย ไม่เห็นกายสมัยก่อนเวลาเรามโนเราหลับตาเนี่ยมันก็จะเห็นรูปนอนเห็นอาการทบตรงนั้นตรงนี้ตอนนั้นอะ ไม่เห็นอะไรเลยก็ดูแค่อาการนะคะรู้ว่ามันมีมันมีลมตอนนั้นตอนนั้นรูปกายไม่มีแล้วมันเห็นไม่เห็นแล้ว แต่รู้อาการของลม ที่มันยังหายใจฮะ ก็เลยมันเอาความรู้สึกมาไว้ที่ปลายจมูกอะค่ะก็ดูไปดูมาดูไปดูมาจนกระทั่งมันมันมีความรู้สึกว่าเหมือนเราดูไปดูมาแล้วมันวูบไปเหมือนเราหลับแบบหลับหลับสนิทเลยอะไรประมาณเนี้ยเหมือนเราฝันนะคะแต่ในฝันเหมือนก็รู้สึกตัวนะ ว่าเหมือนตัวเองอะ กำลังจะเดินขึ้นไปตรงไหนก็ไม่รู้อะ เป็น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 แบบ ซ้ายมือค่ะด้านขวามือค่ะจะเป็นพระอรหันต์ พระอรหันต์นั่งเรียงกันเป็นแถวเลยค่ะคือแบบสุดลูกหูลูกตาเลยแล้วพระอรหันต์เนี่ย ที่ที่ที่วิบอกว่าเป็นพระอรหันต์เพราะว่าวิวิเจอหลวงหลวงพ่อฤาษีลิงดำอะค่ะ เจอหลวงพ่อฤาษีลิงดำ แล้ววิได้ยินเสียงท่านหัวเราะกังวานมากเลยแล้วท่านถามวิบอกว่า จะมาดูหรือไงว่าจะเจอเนื้อคู่เมื่อไหร่ คำถามเนี้ยสิ่งที่วิได้ยินเนี่ยเป็นสิ่งที่วิเกลียดมากเลยตอนที่วิดูดวง มันเป็นอะไรที่แบบ วิจะบอกเลยว่าเอ้า สามีก็มีอยู่เอาภรรยาก็มีอยู่แฟนก็มีอยู่ เขามีแฟนอยู่แล้วเนี่ยมันเป็นคำถามที่วิแบบเบื่อมากแล้ววิจะไม่ตอบคำถามนะคำถามพวกนี้วิเบื่อ เพราะว่าวิ มัน มันมีแต่คำถามแบบนี้แหละแต่เข้าใจแหละโลกโลกว่าตอนนั้นเป็นคำถามที่เบื่อแล้วตอนนั้นมีความรู้สึกว่า มันเจอสภาวธรรม สิ่งหนึ่งที่ที่ว่าเจอมันเริ่มเห็นสมมุติมันเริ่มเห็นว่าไม่ยึดติดกับสมมุติแล้วเริ่มทิ้งสมมุติแล้ว ตอนนั้นอ่ะมันมีความรู้สึกว่า พอด้านขวามือเป็นพระอรหันต์ด้านซ้ายมือเป็น เป็นเอ่อ เหมือนคนนะคะหัวคนเท่าหัวไม้ขีดนะคะเรียงสุดลูกหูลูกตาเลยเหมือนคนก้มลงกราบอะค่ะเราวิอะเดินอยู่ตรงกลางเดินเดินเดินเข่าอะค่ะแล้วมองไปตรงหัวแถวอะเป็นผ้าแบบสีเหลืองแบบ จีวรเป็นสีทองเลยวุ้งวิ่งวุ้งวิ่งวุ้งวิ่งแบบแบบเหมือนในการ์ตูนเลยค่ะแวบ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 แล้วตัวข้างในเนี่ยใสเป็นเพชรเลยค่ะใสแบบ มันสีเงินวาวแต่ข้างในมันมันใสเหมือนเพชรนะคะประมาณอารมณ์ประมาณนั้นอะ สวยงามมากแล้วทีนี้วิอ่ะ ก็ก็ถูกดันไปเรื่อยๆเรื่อยๆในความรู้สึกตอนนั้นอะถูกดันไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนกระทั่งไปถึง หน้าองค์ของ พระที่มีจีวรสีเหลืองอะค่ะพระพุทธเจ้าอะไร <laughs> เพราะตอนนั้นในใจนึกว่านึกว่า ครั้งแรกที่เจอก็คือเจอพระอรหันต์หลายๆองค์แล้วก็เจอหลวงพ่อฤาษีลิงดำด้วย แล้วก็พอท่านถามเสร็จแล้วใจวิก็บอกว่าเดี๋ยวหลวงปู่ก็รู้ว่าหนูจะถามอะไรก็คือตั้งใจว่าจะไปถามคนนั้นแหละไอ้ที่ที่พระพุทธเจ้านั่นแหละค่ะ แล้ว พอเลื่อนไปถึงพระพุทธเจ้าด้านซ้ายมือวิเห็นเป็นพานสีทอง สีทองอลามเลยแล้วข้างในในในพานอ่ะ เป็นมีพระเครื่องอยู่สามองค์ แล้วในพระเครื่องอ่ะ ข้างในอ่ะใส่เหมือนเพชรเลยค่ะสวยงามมากแล้ววิก็เลยหยิบพานนั้นนะถวายให้กับพระพุทธเจ้า พอถวายให้พระพุทธเจ้าเสร็จวิก็ถูกดันดันให้ลงไปอะค่ะแต่ตอนที่ลงมาเนี่ยตอนที่ลงอะค่ะมันมีตอนที่เลื่อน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 ไปเชื่อไหมคะว่า วิเห็นกรรมของคนของคนทั้งที่รู้จักและไม่รู้จักมันบรรยายไม่ได้แล้วว่าเห็นมันเยอะขนาดไหน และขณะที่เห็นนะวิกำลังจะอ้าปากจะพูดว่ามาปฏิบัติธรรมสิปฏิบัติธรรมเนี่ยพาเราพ้นทุกข์ได้ มันพูดไม่ได้ค่ะมันไหลเลื่อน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 ลงมาตอนนั้นมีความรู้สึกว่า เท้าอะมาเจาะอยู่ที่ปลายผมของตัวเองอะตอนนั้นนะแล้วมีเสียงกังวานเสียงของพ่อฤาษีลิงดำพูดมาบอกมาบอกว่า ชีวิตคนเราเนี่ยเหมือนละครใบ้ รู้ได้เห็นได้ แต่แก้ไขอะไรไม่ได้ สัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรม ท่านพูดอย่างนี้นะคะ มัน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 เป็นอะไรที่แบบถึงหัวใจวิมากพอเสร็จตรงนั้นปุ๊บวิก็กลับมารู้เนื้อรู้ตัวคือตื่นแล้วล่ะค่ะ กลับมารู้เนื้อรู้ตัวเสียงเนี่ยก้องกังวานอยู่ในหัวใจวิเลยว่า ชีวิตคนเราเหมือนละครใบ้ รู้ได้เห็นได้แต่พูดไม่ได้เพราะว่าสัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรมคือผลกระทำของการกระทำของเขานั่นแหละคือเราช่วยเราเปลี่ยนแปลงอะไรไม่ได้ เราไม่ใช่ผู้วิเศษขนาดพระพุทธเจ้ายังเปลี่ยนไม่ได้เลยอันนั้นล่ะค่ะทำให้วิเลิกดูดวงได้โดยเด็ดขาด ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็คือก็มาโพสต์เลยค่ะว่าว่าไม่ดูดวงแล้วเลิกดูดวงตั้งแต่วันนั้นน่ะ วิมีความภาคเพียรบักบั่นในการยิ่งกำหนดกำหนดกำหนดตลอดเวลาเลยคือกำหนดก็คือคำว่ากำหนดของวิไม่ใช้คำนี้เพราะว่ามันติดนะคะก็คือเพียรที่จะมารู้สึกตัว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 อย่างยิ่งยวด คือเพียรมากเพียรมากจนกระทั่งที่วิบอกอะค่ะวิไปนอนที่โซฟา ดูอาการอาการ ที่วิเคยเล่าอะค่ะว่าวินอนเล่นอยู่ที่โซฟาแล้วสามีก็ดูหนัง ตอนกลางคืนเนี่ยแหละค่ะเขาก็ดูหนังดูภาษาบ้านเขาอะซึ่งเราก็ฟังไม่ก็รู้เรื่องอยู่แล้ววิก็นอนเอาเท้าก่ายโซฟาแล้วก็ดูอาการอาการของกายนี่แหละค่ะดูลมที่ปลายจมูกสักแป๊บหนึ่งมันวูบลงไปสมาธิมัน มันมีความรู้สึกว่าก็เลยวิก็เลยลุกขึ้นนั่งนั่งนั่งห้อยขาธรรมดาเนี่ยแหละค่ะนั่ง แล้วก็หลับตาลงแล้วก็บอก มันเห็นข้างในอะค่ะมัน มันเหวี่ยงสะบัดเหวี่ยงว่ำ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 วน สามร้อยหกสิบองศา แล้วมันก็บอกวิบอกว่าสนหนทางเส้นเนี้ยมันโดดเดี่ยวนะ ต้องไปคนเดียวนะ วิก็บอกอ่ะก็ไปคนเดียวก็เกิดมาก็เกิดคนเดียวตายคนเดียวอยู่แล้วมันเหมือนถามตอบกันนะคะ แล้วก็ มาทิ้งทิ้งที่กายกายสังขารเนี่ยค่ะ เพราะว่าก่อนหน้านี้สักวันสองวันอ่ะวิทุกข์กับกายสังขารเนี่ยมากเลย แล้วใจอ่ะมันทิ้งกายมันทิ้งกายสังขารเนี่ยไม่เอาละไม่ได้อยากได้แล้วทิ้งทิ้งกายหยาบพอทิ้งกายหยาบเสร็จมันก็หมุนอีกสำรวจอีก ก็เห็นว่าตัวเองห่วงลูก มันก็ทิ้งลูกอีก เพราะมันเห็นแล้วว่าสิ่งเหล่านี้มันไม่ใช่ของจริงปัจจุบันภพชาติเนี้ย มันเป็นแค่ มันเป็นแค่สมมุติหน้าที่ตอนนี้เรามีอะไรเราทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุด ในปัจจุบันขณะ ก็ทิ้งลูก ทิ้งลูกคราวนี้ทิ้งทรัพย์สินทิ้ง วิก็เลยนึกขึ้นได้วิห่วงพระเครื่องมันมีพระเครื่องอยู่สามองค์ที่วิรักมากเลยวิบูชามาแพงมากตอนนั้นอะ วิวิความที่หลงของวิอะวิหลงแล้วศรัทธาแต่วิไม่ได้เชื่อว่าตอนนั้นไม่ได้มีความเชื่อแล้วว่าเออพระเครื่องอะไรอย่างเงี้ยจะช่วยเราได้แต่ มันเป็นการที่แบบเหมือนเกรงใจเหมือนรับมาเพราะความเกรงใจด้วยและใจหนึ่งมันก็ยังยัง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะว่าเออเผื่อสิ่งเหล่านี้มันจะช่วยให้เราดีได้อะไรอย่างเงี้ย จะช่วยเป็นกำลังใจเสริมให้เราได้อะไรประมาณเนี้ยพอตอนหลังๆอะ ก็เลยจิตก็เลยทิ้ง ทิ้งทิ้งพระสามองค์เนี่ยค่ะว่าเดี๋ยวถ้าเกิดว่ากลับไปเมืองไทยอ่ะ ก็จะไป ให้ให้คนอื่นบูชาแทนนะคะขายพระแล้วก็จะเอาเงินไปสร้างกุฏิสร้างที่พักที่ปฏิบัติธรรมใจคิดอย่างนี้ค่ะไปสร้างสร้างที่วัดแห่งหนึ่งที่ที่ที่เราฟังใน ใน รายการ ในอินเทอร์เน็ตนะคะว่าเออเขาสร้างที่ปฏิบัติธรรม ตอนนั้นก็เลยทิ้งทิ้งทิ้ง ทิ้งพระเครื่องทิ้งรถทิ้งสมบัติทิ้งบ้านบ้านนี้ก็ไม่ได้อยากได้แล้วเนาะ เออมันเป็นภาระ มองเห็นทุกอย่างมันเป็นภาระหมดเลยค่ะ แม้กระทั่งกายสังขารก็เป็นภาระอะไรก็เป็นภาระหมดมันทิ้ง ทิ้งจนไม่เหลืออะไรแล้วมันเหลือที่ลมหายใจอย่างเดียว มันทิ้งตรงเนี้ยแล้วมันเหลือลมหายใจอย่างเดียวจ่อนะใช่ไหมว่าใจมันก็ยังถามมันตายนะทิ้งเนี่ยตายมันขู่สารพัดที่จะขู่เลย เราก็ยืนยันว่าตายก็ตาย เพราะเกิดมายังไงก็ตายอยู่แล้วแค่นั้นแหละค่ะพอบอกว่าตายก็ตายมันเหวี่ยงแรงกว่าเดิมมันหมุนสามร้อยหกสิบองศาเหวี่ยงป๊อปป๊อปป๊อปสำรวจรอบตัวมันเหมือนสำรวจศีลก่อนสำรวจศีลแล้วก็สำรวจสิ่งที่เราห่วงใยมันมีอะไรที่ต้องติดค้างอีกไหมมันเหวี่ยงเหวี่ยงแรงมากเลยเหวี่ยง แล้วมันก็หลุดวุบ เหมือนเราอะ ไปอยู่ในอวกาศ มันรู้ว่ามีอาการของกายอยู่ แต่มันไม่มีไม่มีความยึดมั่นถือมั่นกับกายแล้วมันไม่มีมันไม่มีอะไรกับกายนี้แล้ว มัน มันรู้เลยว่าโอ้โหมันว่างมันโล่งมันโปร่งมันอยู่กับความว่างค่ะว่างบางเบา แล้วเงียบสงัดมากอยู่ตรงนั้นมันแบบ มันมีความรู้สึกว่า นี่เหรอใช่เหรอ ใช่เหรอบรรลุธรรมมันเป็นอย่างนี้เหรอตอนนั้นนะคะว่า ทำไมเคยฟังหลวงตามหาบัวเทศพระเทศเนี่ยท่านบอกว่า มันจะมีเสียงสาธุการอันยิ่งใหญ่ไม่ไม่มีอะไรเสียงอะไรเลยมันใช่เหรอ แต่นี้ในใจมันก็บอกว่าอ้าวก็เราเป็นปุถุชนคนธรรมดาเราไม่ได้มีอะไรเราไม่ได้มีบุญบารมีขนาดนั้นไม่มีใครมาสาธุการกับเรา เออมันก็มีคำตอบมันในใจก็ขำตัวเอง ก็รู้อยู่แค่นี้ค่ะรู้รู้แต่สิ่งที่ได้มาหลังจากเหตุการณ์วันนั้นอ่ะมัน มันรู้เลยว่า สติมันอยู่กับกายมันเราทำให้เรามีสติแล้วมันไม่ยึดมั่นกับกาย มันไม่ได้ยึดมั่นถือมั่นกับกายสังขารนี้แล้วอ่ะ ใครจะเอาทำอะไรไปฆ่าแล้วให้ตายก็ไม่ได้ไม่ได้รู้สึกอะไรแล้วณเวลานั้นคือไม่ได้รู้สึกเลย แล้วโหสติมันแนบแน่นเลยมันชุ่มฉ่ำมัน มันมันอยู่อย่างเงี้ยค่ะมันใช้เวลาอยู่น่าจะเป็นหลายๆวันจนกระทั่ง มันน่าจะอยู่อยู่อารมณ์ฌานนะคะติดอยู่ในฌานจิตอยู่ในความสุขสมาธิ เป็นอยู่ สามสี่ วัน ทีนี้อาการเหล่านั้นมันเริ่มคลายลงมันเริ่มมีความคิดเข้ามามันเริ่มมีความคิดเข้ามาว่าแป๊บแป๊บแต่มันตัดได้เร็วนะชับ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 แป๊บเดียวรู้แป๊บเดียวรู้แป๊บเดียวรู้ มันจะแบบสติมันแนบแน่นว่ามันมันมันรู้สึกว่า ชีวิตเราเปลี่ยนอะเราเปลี่ยนตรงที่ว่า มัน มันมันกลับมารู้ตัวเองโดยที่เราไม่ต้องเพียรในแต่ก่อนแล้วมันกลับเอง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 อยู่อย่างเงี้ย ซึ่งตอนนั้นก็เจออีกอะไรอีกมากมายในสภาวะ ตอนนี้ทีเนี้ยเริ่มแล้วเห็น ว่า นอนอยู่อะค่ะมันมีความสงสัยว่า มันใช่เหรอแต่ตอนนั้นมีความรู้สึกว่าตอนตอนนั้นเริ่มเริ่มตามหาครูบาอาจารย์ทีนี้ก็เลยเริ่มคอนแทคเริ่มติดต่อครูบาอาจารย์จาก ในที่เราฟังในในในอินเทอร์เน็ตนะคะใน ใน YouTube อะค่ะก็จดเบอร์ไว้แล้วก็ contact แล้วก็มีการท่านก็บอกว่าเนี่ยบรรลุธรรมแล้วจบกิจแล้วนู่นนี่นั่นแต่ความรู้สึกของวิอะวิไม่ได้มีความเชื่อว่าวิเชื่อว่าวิบรรลุธรรม แต่ว่าวิไม่เชื่อว่าวิจบกิจ เพราะว่าตอนนั้นอะเข้าใจว่าเคยฟังหลวงตามหาบัวท่านเทศว่า มันจะต้องมันว่างอะมันว่างแต่เราไม่ว่าง <laughs> เรามีความคิด มันมันมีความคิดที่ถูกตัดได้เร็วมันเหมือนน้ำใสๆหนึ่งแก้วอะค่ะแล้วผสมโซดาไปมันรอบๆแก้วมันจะมี เขาเรียกว่า ฟองปุดๆอยู่ก็คืออารมณ์เหล่านี้พอกระทบ มันยังมีความโกรธกระเพื่อมฟุบแต่มันตัดเร็วนะคะมันตัดเร็วมันตัดของมันเองโดยที่ว่าเราไม่ได้บังคับที่ว่าอย่างเมื่อก่อนนั้นต้องใช้คำภาวนาต้องต้องเข้าไปเพ่งต้องเข้าไปรู้อารมณ์ตอนนั้นไม่ต้องทำแล้วค่ะมันตัดของมันเองมันตัดของมันเองมันตัดของมันเองแต่วิอะเชื่อแต่ตัวเองว่า มันจะต้องไม่ถึงที่สุดมันจะต้องมีอีกตอนนั้นน่ะนะคะเชื่อมั่นว่าอย่างนี้ แล้ววันนั้นน่ะนอนนอนหลับไปมันมันมีแต่ความว่างอะ ใจวิก็คิดว่าช่างแม่งเฮ้ยไม่มีอะไรให้ดูก็ดูมันว่างๆนี่แหละมันเห็นแค่ไหนก็ดูมันแค่นั้นอ่ะก็นอนก็ดูพอดูไปดูมา มันเห็นเป็นภาพนิมิตขึ้นมาว่ากายสังขารเนี่ยก็คือรถหนึ่งคันจิตก็คือรถอีกหนึ่งคันและอีตัวรู้ที่เข้าไปรู้อาการเนี่ยตอนนั้นนะคะที่เห็นที่ รู้รู้รู้ว่ามันมีอยู่รู้ว่ามีความคิดรู้ว่ามีสิ่งนี้สิ่งนั้นสิ่งนั้นสิ่งนี้อยู่รู้รู้อย่างเดียวตัวเนี้ย ทีนี้วิก็นอนนอนพิจารณาทีนี้มันพลั่งพลู หูมีหน้าที่อะไรมันเริ่มแยกธาตุแบบ เห็นกายเห็นเขาเรียกอะไรแยกหน้าที่จำแนกหน้าที่ของของของอายตนะหูได้ยินจมูกได้กลิ่นปากไว้อะไรเงี้ยสัญญาแยกเป็นกอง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 แยกเป็นห้ากองแยกกองเสร็จอ๋ออันนี้เขาเรียกว่าสังขารไอตัวที่เข้าไปรู้นี่ก็คือตัวรู้ แล้วก็จิตมันก็แยกอีกส่วนมันเริ่มเห็นความชัดเจน แค่นั้นละมันอ๋อ เราเป็นผู้โง่เขลา เราไม่อยากให้มันมีความคิด อยากให้ความคิดมันดับลง เพราะฉะนั้นก็เลยคิดว่าถ้าไม่มีความคิดคือผู้บรรลุธรรมตอนนั้นนะคะคิดว่าพูดถึงที่สุด แต่ตอนนั้นพี่ยังไม่รู้หรอกแต่เข้าใจว่าเข้าใจแล้วว่า สังขารเนี่ยกับกายเนี่ยมันต้องไปด้วยกันกายกับใจอ่ะมันแค่แยกกันอยู่แยกกันอาศัย แยกกันทำงานต่างคนต่างมีหน้าที่ไม่ใช่อยู่ด้วยกันแต่ต่างคนต่างมีหน้าที่ไม่มายุ่งไม่มาข้องเกี่ยวกันไม่มีภาระต่อกันใจกับกายกับใจมันไม่มีภาระผูกพันต่อกันมันไปด้วยกันมันอาศัยไปด้วยกันแค่นั้นแหละโอ้โหจิตมันประกาศ อิสระโอ้โหอันนี้แหละค่ะโสดาบันเต็มตัวคือรู้เลยว่าใช่ละตรงนี้ใช่ เราเข้าใจถูกละมันเริ่มเข้าใจแล้วมันวางในสิ่งเหล่านี้แต่วิก็ท่องท่องเที่ยวตามหาครูบาอาจารย์จนกระทั่งพี่คนนึงส่งคลิปของอาจารย์ดาวมาให้ฟัง วิก็ไล่ฟังอาจารย์ดาวตั้งแต่คลิปที่หนึ่งมาเรื่อยเรื่อยเรื่อยตอนนั้นเป็นระยะเวลาน่าจะประมาณ อีกประมาณอีกอาทิตย์สองอาทิตย์ที่จะกลับเมืองไทยวิก็เพียรที่จะรู้แล้วก็ เรียนเรียนเรียนเขาเรียกอะไรเพียรที่จะฟังธรรมของครูบาอาจารย์นะคะว่าท่านเทศเรื่องอะไรเทศตรงไหนมันก็โดนหมดน่ะ โดนหมดเลยแล้วก็ไปเจอคลิปแรกที่วิดูก็คือคลิปที่มีอาจารย์เปียก ก็คืออาจารย์พ่อกับอาจารย์แม่ท่านนั่งสนทนาธรรมกันว่าอาจารย์พ่อเนี่ยบรรลุธรรมแต่ก็ยังต้องมานั่งดูคนเล่นไพ่อ่ะท่านว่าอย่างนี้ พอวิคิดสงสัยไงเราบรรลุธรรมแล้วอ่ะทำไมเราต้อง สามีเองต้องต้องไปนั่งนั่งอยู่กับสามีอะไรอย่างเงี้ยก็ก็สงสัยตัวเองไง แต่พอได้ฟังท่านก็คลายคลายความสงสัยว่าอ๋อเราเราบรรลุธรรมในฐานะของปุถุชนในฐานะของผู้มีศีลห้า อ๋อมันจำแนกประเภทกันตรงที่ว่าต่างคนต่างมีหน้าที่เราไม่ใช่เป็นนักบวชถ้าเป็นนักบวชเราก็ต้องเคร่ง เป็นแม่ชีเราก็ต้องเคร่งไปอีกแบบนึง เป็นผู้ถือเนกขัมมะก็ต้องอีกแบบนึงเราเป็นผู้ครองเรือนก็อีกแบบนึง ซึ่งมันแยกกันได้โดยชัดเจนด้วยตัวปัญญาที่เข้าไปเข้าใจ ไม่หลงแล้ว มันหลงนะคะแต่มันหลงไม่นานมันเริ่มมีสติมากขึ้นตอนนี้ก็เริ่มตามหาครูบาอาจารย์เพื่อที่จะให้ท่านช่วยว่าไอ้ซองเคาะอ่าไอ้ที่มันปุดๆเนี่ยมันคืออะไร ไอ้ที่มันเป็นใสๆมันน้ำฟองโซดาที่มันอยู่รอบแก้วเนี่ยมันคืออะไรมันกระทบแบบมันกระเพื่อมแบบน้อยๆแต่เราไม่รู้ว่าเราจะแก้ไขยังไงก็ตามหาครูบาอาจารย์ก็คือ ตอนต่อไปจะมาเล่าให้ฟังว่าไปเจออาจารย์พ่อกับอาจารย์แม่ยังไงแล้วก็ได้รับความเมตตากับท่านยังไงที่ท่านช่วยให้วิข้ามที่วิบอกว่าท่านคือผู้มีพระคุณอันยิ่งใหญ่ของวิ ที่ชี้เส้นทางให้นี้ให้วิวิจะ ไว้เล่าในคลิปต่อไปนะคะคลิปนี้สวัสดีค่ะ